สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแมวลายอีกเช่นเคยนะคะมาสรุปเลขลาวพัฒนานะคะ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์นะคะคุณผู้ชมก่อนจะเข้าไปรับชมฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ผล วิเคราะห์มีผิดพลาดได้นะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ถ้าคลิปมีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมแมวลายก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะยินดีกับคุณผู้ชม ที่ติดตามแมวลายงวดที่แล้วนะคะที่ลงทุนเลขวิ่งรูดหรือว่าลงทุนเลขเบิ้ลนะคะสามสามกับเลขวิ่งรูดสามนะคะยินดีด้วยนะคะมาติดต่อติดตามต่อเลยนะคะงวดนี้นะคะแปดสามสองเจ็ดศูนย์แปดนะคะเจ็ด สามสอง แปดศูนย์นะคะแปดศูนย์เจ็ดสามสองนะคะ สำหรับเลขเด่นวันนี้นะคะเลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะคะคุณผู้ชมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะสำหรับเลขเด่นวันนี้นะคะก็ขอให้แมวลายคำนวณถูกต้องนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมถูกรางวัลไปด้วยกันนะคะ สำหรับเลขเบิ้ลนะคะศูนย์ศูนย์สองสอง สามสามเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะคะ ก็อาจจะเบิ้ลอีกก็ได้นะคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ สำหรับเลขสามตัวชุดแรกนะคะศูนย์ สอง สาม สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์นะคะ ศูนย์ สอง แปด แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ นะคะ ถ้าแมวลายวิเคราะห์ถูกต้องนะคะ เลขทุกตัวมีโอกาสที่จะมานะคะ คุณผู้ชม แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะก็ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะคะ เราก็มาสรุปต่อเลยนะคะ ศูนย์ สาม แปด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด เจ็ด ศูนย์ นะคะ คุณผู้ชม ก็มาต่อเลยนะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง สอง สาม แปด แปด สาม สอง นะคะ สอง เจ็ด แปด แปด เจ็ด สอง สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม นะคะ สำหรับเลขสามตัวชุดสุดท้ายนะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางช่องแมวลายพารวยนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางช่องนะคะ ก็ขอให้แมวลายคำนวณถูกต้องนะคะ คุณผู้ชม ขอให้เลขเรามานะคะ เรามาสรุปต่อเลยที่เลขสองตัวชุดแรกนะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ นะคะ คุณผู้ชมศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ นะคะ แมวลายขอเน้น ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เลยนะคะ สอง สาม สาม สอง นะคะ สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ แมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะ คุณผู้ชมชุดนี้เลยนะคะ สองแปดแปดสอง สอง สามเจ็ดเจ็ดสาม นะคะ ก็ขอเน้นชุดนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมชุดนี้ด้วยนะคะ ขอเน้นเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ สามแปดแปดสาม เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะ แมวลายขอเน้น เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะ คุณผู้ชม สำหรับเลขทั้งหมดนะคะ ก็มี สิบ ชุดนะคะ คุณผู้ชม ถ้าแมวลายคำนวณถูกต้องนะคะ เลขทุกตัวมีโอกาสที่จะมานะคะ ก็ขอให้เราคำนวณถูกต้องคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมถูกรางวัลไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดขออภัย ไม่ถูกใจก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะมาพบกับแมวลายใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่ลงทุนทุกช่องทางโชคดีร่ำรวยนะคะมาขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ